แม่พี่น้อง ชาวพันธมิตรผู้เสียสละกล้าหาญและก็อดทนทุกท่านครับ ความจริงตั้งใจจะพูดในเรื่องที่เป็นหลักการว่าด้วยความรักชาติในเวลานี้ว่ามีความแตกต่างหรือมีนิยามอย่างไรนะครับแต่เมื่อกี้ได้ฟัง วงเสวนาแล้วก็อยากจะต่อจากจุดนั้นเพราะว่าได้ปูทางไว้อย่างดีแล้วว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เราจะได้หรือไม่ได้อะไรอย่างไรและบ้านเมืองนั้นควรจะเดินในทิศทางไหนนะครับผมก็อยากจะต่อยอดนะครับจากวงเสวนาเมื่อกี้ว่า ถ้าเป็นปัญหาเช่นนี้เนี่ยเราจะออกแบบประเทศไทยหรือระบบการเมืองใหม่ที่เราฝันหรือมองเห็นข้างหน้าในลักษณะอย่างไรที่เป็นรูปธรรมดีไหมครับ จากเงื่อนไขที่ผ่านมานะครับว่าเรามักจะ เจอปัญหาว่าเมื่อเราเลือกตั้งในระบอบหรือบุคคลกลุ่มที่เคยมีอยู่ในตัวเลือกเดิมๆเนี่ยมันเจอปัญหาครับว่า เมื่อตัวเลือกไม่ดีเราเลือกวิธีไหนก็ได้สิ่งที่ไม่ดีมา และถ้าตัวเลือกมีทั้งดีและไม่ดีวิธีการเราไม่เหมาะสม แน่นอนครับโอกาสที่บุคคลที่หวังที่จะเข้ามากอบโกยหรือแสวงหาผลประโยชน์ ก็ทำให้เราได้นักการเมืองที่เตรียมเข้ามาที่จะโกงกิน อย่างเป็นระบบ ดังนั้นไม่ว่าตัวเลือก เป็นข้อจำกัดหรือวิธีการเลือกจะเป็นปัญหาเราย่อมนำมาสู่การที่จะได้ สภาหรือผู้แทนราษฎรที่มีปัญหาหรือเป็นบุคคลที่เตรียมเข้ามากอบมาโกยและนั่นเราก็มีระบบการที่จะคัดเลือกผู้บริหารจากสภานี้ ก็ทำให้ได้บุคคลที่ไม่เหมาะสมเข้ามาสู่ระบบการเมืองและสุดท้าย เราก็เกิดความเสียหายเกิดขึ้น ดังนั้น ถ้าเราจะพูดถึงกลไกเราต้องย้อนกลับมาว่าสิ่งที่มักจะสร้างให้เราเข้าใจว่าประชาธิปไตยนั้นคือการเลือกตั้ง แท้ที่จริงแล้ว วิธีการเลือกตั้งต่างหากเป็นปัญหา การมีประชาธิปไตยก็คือเราต้องการบุคคลกลุ่มหนึ่ง มาทำหน้าที่แทนประชาชนทั้งประเทศ คน 150,000 คนเขาก็บอกว่าไม่อาจที่จะเอาคนเหล่านี้ มาทำงานได้จำเป็นต้องเลือกตัวแทนขึ้นมา โดยกำหนดอัตราส่วนเช่น 110,000 คนมีตัวแทนให้ได้1คน วิธีการเช่นนี้ เราก็ยอมรับได้ว่าเป็นเหตุเป็นผลในการที่จะต้องมีตัวแทนเข้ามาทำหน้าที่แต่เราจะได้ตัวแทนมาอย่างไรนั่นคือปัญหาเพราะที่ผ่านมาเราได้มาโดยการที่ว่า เรามีกติกาในการที่จะหาเสียงเลือกตั้งแล้วมีช่องว่างในการที่จะซื้อสิทธิ์ขายเสียง ดังนั้นกระบวนการว่าจะได้มาซึ่งคนดีเนี่ยเป็นอย่างไรนี่คือโจทย์ข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อที่สองนะครับ เมื่อเราได้คนมา แล้วไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือไม่ดีก็ตามเมื่อมาทำหน้าที่ในระบบการเมืองแล้ว เขามีการทุจริตคอร์รัปชัน เราจะจัดการคนเหล่านี้อย่างไร ที่ผ่านมาเราทำยังไงครับเราก็บอกว่า เราก็เข้าสู่สภานะครับแล้วก็มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ แต่เราก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ระบบรัฐสภา เราเอาเสียงข้างมาก รัฐบาลคุมเสียงข้างมากต่อให้รัฐมนตรีคนนั้นไม่ดีอย่างไรโหวตมาอย่างไรก็ยังชนะอยู่ดี เพราะฉะนั้นการควบคุมหรือการตรวจสอบหรือถ่วงดุลในลักษณะเช่นนี้จึงไม่ใช่คำตอบในการที่จะควบคุมนะครับบุคคลนั้นไม่ว่าคนนั้นจะดีหรือไม่ดีให้เกิดประสิทธิภาพในการที่จะทำงานต่อไป นั่นคือโจทย์ข้อที่2นะครับดังนั้นผมจะนำเสนอรูปแบบนะครับ เพื่อให้เห็นว่ามันมีอีกต้องหลายทางเลือกในระบอบประชาธิปไตยไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างที่เห็นและจึงบอกว่านี่คือประชาธิปไตย การที่เราจะยุบสภาแล้วบอกคืนอำนาจให้ประชาชนและกลับไปสู่ในกระบวนการเดิมและไม่แก้ปัญหา นั่น ทำให้เห็นว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนอกจากการเสียงบประมาณไปและเป็นการทิ้งปัญหาบางอย่างไว้เพื่อให้ไปเป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่ ผมจะเสนอว่า เราจะมาเริ่มที่กระบวนการตรวจสอบก่อนว่ากระบวนการตรวจสอบนั้น ถ้าคนเข้ามาเป็น รัฐบาลนะครับหรือเป็นรัฐมนตรี มันมีประเด็นอยู่อย่างน้อยสองข้อ ข้อที่หนึ่ง ข้อมูล นะครับที่เราจะตรวจสอบเราจะรู้ว่าใครโกงไม่โกงเนี่ยอยู่ที่ข้อมูลและข้อเท็จจริงมันถูกบล็อกครับมันอยู่ การปิดกั้นไม่ให้เข้าไปตรวจสอบ อย่างบางครั้งเนี่ยเราจะพบว่าหลายๆโครงการนั้นที่เรียกว่าหมกเม็ดไม่รู้รายละเอียดเลยวันดีคืนดีบอกต้องลงทุน 30,000 ล้าน 50,000 ล้าน หรือผูกพันงบประมาณเป็นแสนล้าน ตรงนั้นแหละครับคือปัญหาว่ากว่าจะรู้มันก็สายไปแล้ว เพราะทุกอย่างนั้นเดินไปแล้วมีการอนุมัติมีทุกอย่างถูกต้อง พอตรวจสอบถูกหมดเพราะว่าอ้างระเบียบกฎเกณฑ์ซึ่งระเบียบกฎเกณฑ์นั้นแน่นอนก็ทำให้มันถูกได้แต่แฝงด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นถ้าเรื่องของข้อมูลนั้นมีการที่จะเปิดเผยได้และตรวจสอบได้รวดเร็วหรือรู้ล่วงหน้าว่ากำลังจะมีโครงการที่จะใช้เงินจำนวนมหาศาล แล้วมีการเผยแพร่หรือสามารถเข้าไปยื่นขอตรวจสอบข้อมูลทำให้สาธารณะสามารถที่จะ โต้แย้งได้เห็นว่าโครงการนี้ไม่เหมาะสมเป็นการใช้เม็ดเงินอย่างไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่เกิดประโยชน์ เป็นการผลาญงบประมาณแบบนี้ก็เป็นการป้องกันก่อนที่เหตุจะเกิด กับกรณีที่สอง หากผ่านไปแล้ว แล้วเกิดพบในภายหลังว่ามีการทุจริตเราจำเป็นต้องถ่วงดุลในการถอดถอนนะครับบุคคลนั้น และลงโทษบุคคลนั้น การถอดถอนก็คือจะต้องทำให้สภานั้นสามารถที่จะลงมติโดยกลุ่มบุคคลอื่นที่ไม่ใช่สส ของ ที่มีอยู่ในสภาในลักษณะของฝ่ายเดียวกับฝ่ายบริหารจะต้องเป็นสภาที่ลงมติเพื่อการตรวจสอบนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีสภาอีกชนิดหนึ่งขึ้นมาเป็นสภาในการที่จะถ่วงดุล ถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจให้สภาเนี่ยเป็นผู้ลงมติ ซึ่งเป็นสภาที่ไม่ได้มาจากตัวแทนของพรรคต่างๆที่มีอยู่ในรัฐบาลและฝ่ายค้าน และประการที่3ที่เราจะต้องควบคุมให้ดีก็คือว่าจะต้องทำให้การทุจริตคอร์รัปชันนั้นไม่มีอายุความ นักการเมืองที่โกงกินแล้วใช้อำนาจในการที่จะถ่วงคดีไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งคดีหมดอายุความหรือใช้เวลายาวนานกว่าที่เรื่องจะไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็มีแพะออกมารับบาปไป ไอ้กรณีอย่างนี้ทำให้ไม่เกรงกลัวกัน เพราะฉะนั้นต้องแก้ให้มีกฎหมายทุจริตคอร์รัปชันต้องไม่มีอายุความ และจะต้องสามารถที่จะไล่เบี้ยเอานะครับ ในจำนวนที่ค่อนข้างจะคุ้มกับ ความผิดที่เขาได้กระทำมาในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นอย่างน้อยต้องมี 2-3 ข้อที่ว่านี้ถ้าเราสามารถสร้างรั้วระบบตรงนี้ขึ้นมาได้ คนที่เข้ามาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างน้อยก็มีตัวคุมในตอนท้ายนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีการแก้กฎหมายทีนี้จะกฎหมายจะแก้อย่างไรล่ะครับถ้านักการเมือง เป็นนักการเมืองชนิดที่ต้องการที่จะมากอบมาโกยมาโกงมากินเขาย่อมไม่แก้แน่ จะต้องเป็นกระบวนการในการแก้แล้วออกกฎหมายโดยกลุ่มบุคคลนะครับที่มีความมีเจตนาดีและไม่มีความต่อเนื่องหรือสืบเนื่องจาก นักการเมืองรุ่นเดิมที่ มีประวัติค่อนข้างชัดเจนว่า มีความเป็นมาอย่างไรในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงโอเคเราก็จะพักตรงนี้ไว้อีกนิดหนึ่งนะครับว่า เราจะควบคุมโดยการมีกระบวนการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนและตรวจสอบได้รวดเร็วก่อนที่จะมีการตัดสินใจลงทุนในโครงการ อภิมหาโครงการต่างๆ 2ต้องมีการลงมติถอดถอนได้โดยสภาที่ไม่ใช่สภา ลักษณะเดิมไม่ใช่มาจากฝ่ายบริหารและฝ่ายค้านที่ มีการเลือกตั้งขึ้นมาในลักษณะดั้งเดิม 3เราจะต้องมีการลงโทษผู้กระทำผิดหรือทุจริตคอร์รัปชันอย่างไม่มีอายุความนะครับ กลับมาที่ว่าเราจะได้คนดีเข้ามาอย่างไร นะครับเราจะได้มาซึ่งคนดีอย่างไรแน่นอนครับในกระบวนการเลือกตั้งที่เป็นอยู่เวลานี้ใครๆก็รู้ครับว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียง เงินเหล่านั้นก็เงินมาเป็นการทุจริตล่วงหน้าก็คือทุจริตจากโครงการนี้ นะครับแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาต่อยอดซื้อคนคนเหล่านี้ก็เอาเงินไปซื้อเสียง แล้วก็ได้มาสุดท้าย กลับมามีอำนาจก็จะเป็นลักษณะงูกินหางเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องเว้นวรรคที่เมื่อกี้มีทาง คณะ เสวนาวงเสวนาได้พูดว่าเราต้องมีการเว้นวรรคแต่แน่นอนครับเราก็พูดเป็นโจ๊กนะครับว่าให้ล่องเรือสำราญไปสัก5 ปีอย่างที่คุณหมีว่า แต่วิธีการที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่าก็คือ ในการเลือกผู้แทนราษฎรนั้น ไม่จำเป็นต้องเลือกทางตรงเสมอไปแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นประชาธิปไตย การเลือกตั้งนะครับ มีเลือกตั้งได้หลายวิธี อย่างที่เราไปหย่อนบัตรเราเรียกว่าเลือกตั้งทางตรงก็คือเลือกใครเป็นผู้แทนกับเลือกตั้งทางอ้อมก็คล้ายๆกรณีของสวสรรหา ซึ่งจะบอกว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยก็ไม่ได้ ประชาธิปไตยนั้นคือต้องการเพียงตัวแทนมาทำหน้าที่แทนเราและขอเป็นตัวแทนที่ทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ของส่วนรวมจริงๆดังนั้นการได้มาซึ่งคนเหล่านั้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอย่างไรจึงจะได้คนดีไม่ใช่อยู่ที่ว่าไปหย่อนบัตรแล้วจะแปลว่าจะได้คนดีมันไม่ใช่ถ้าการหย่อนบัตรแล้วควบคุมไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นถ้าจะเว้นวรรคก็จำเป็นต้องเปลี่ยนกระบวนการเลือกตั้งอาจจะต้องนะครับมาเป็นการเลือกตั้งทางอ้อม เพื่อให้คนที่มีคุณภาพเข้ามาทำหน้าที่สักระยะหนึ่งและแก้กฎหมายในการที่จะควบคุมเช่น กฎหมายการเอาผิดทุจริตโดยไม่มีอายุความอย่างที่ได้ยกตัวอย่างได้พูดสองออกแบบโครงสร้างของสภาใหม่ให้มีสภาที่จะตรวจสอบนั่นแปลว่าสภาในระบบการเลือกตั้งหรือการเมืองใหม่นั้นหลังจาก สภาที่มาจากการสรรหานี้ จะต้องออกแบบก็ต้องเป็นสภาที่สามารถจะถ่วงดุลได้จริงนั่นคือ การเลือกตั้งในโอกาสข้างหน้านั้นข้างหน้าถัดไปนะครับ ก็คือมีการเลือกตั้งบุคคลมาทำหน้าที่ในสภานิติบัญญัติคือออกกฎหมายและมีสภาในการตรวจสอบ นักการเมือง สภานิติบัญญัติก็ทำหน้าที่ออกกฎหมายไปนะครับแต่เมื่อไหร่มีการ ทุจริตหรือมีลักษณะของการที่จำเป็นจะต้องตรวจสอบรัฐบาลสภานี้ซึ่งเป็นสภาหน้าที่เพียงตรวจสอบอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมาเป็นผู้บริหารก็จะได้เป็นผู้ที่จะโหวตครับว่าคำชี้แจงของรัฐมนตรีต่างๆเหล่านั้น ในเรื่องที่มีผู้ร้องเรียนหรือร้องทุกข์กล่าวโทษ มีความผิดจริงหรือไม่ เพราะจะเป็นสภาที่มีอิสระและเป็นมาจากภาคประชาชนโดยวิธีการในการสรรหาจากตัวแทนจากภาคประชาชนต่างๆจากกลุ่มอาชีพต่างๆนี่ก็จะทำให้เราสามารถที่จะได้มาซึ่งบุคคลที่อย่างน้อยดีกว่าเดิมนะครับอย่างเพราะว่าเมื่อเข้ามาแล้วเขารู้ว่าเขาทำอะไรไม่ได้ตามอำเภอใจและถ้าจับ จะโกงก็โกงไปแต่อย่าให้จับผิดจับผิดได้เมื่อไหร่ก็คือไล่เบี้ยกันตลอดนะครับในการที่จะเอามาอย่าง เหมาะสมกับโทษที่เขาก็ได้กระทำและไม่มีอายุความนะครับเพราะฉะนั้นที่เสนอนี้จะ ดูเป็นวิชาการนิดหนึ่งว่าแต่เป็น ระบบการเมืองใหม่ที่เราพึงปรารถนา การที่จะได้ตรงนั้นก็จำเป็นต้องมีช่วงของการเว้นวรรค ในการเว้นวรรคแน่นอนครับให้ นักการเมืองรุ่นปัจจุบันมาทำสิ่งที่เราเรียกระบบใหม่นี้เขาไม่ทำแน่ เพราะฉะนั้นการเว้นวรรคจะต้องมาจากตัวแทนซึ่งมาจากการเลือกตั้งทางอ้อมหรืออย่างไรก็แล้วแต่ให้ได้ตัวแทนของบุคคลที่มีความเหมาะสมมีคุณภาพและสามารถที่จะเขียนนะครับกฎหมายใหม่ที่สามารถที่มาจัดระบบและกลไกต่างๆได้ที่พูดนี้เพื่อให้เห็นว่านี่เป็นหนึ่งโมเดลหรือหนึ่งทางเลือกที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราต้องไม่หมดหวังภาคประชาชน จำเป็นออกมาเคลื่อนไหวเพราะว่าเราไม่พึงปรารถนาต่อระบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมครับ เราไม่มีทางออก การชุมนุมก็แสดงว่า สิ่งที่มีอยู่วันนี้มันล้มเหลว ความล้มเหลวเกิดจาก การที่บุคคลที่มีหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ หรือ ใช้ เพียงหน้าที่เป็นเพียงข้ออ้างนะครับว่าต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่เป็นเพียงคำพูดและไม่ทำการไม่ทำหน้าที่ก็ดีหรือการอ้างแต่ไม่ทำ ล้วนแล้วแต่สร้างปัญหา สะสม ให้กับสังคมมาจนทุกวันนี้ หลายอย่างเป็นปัญหาซ้ำซาก เราพูดกันเมื่อ3 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วหลังจากรัฐบาล เปลี่ยนไปแล้ว2 รุ่น3 รุ่น ปัญหายังอยู่ที่เดิม ไม่ว่าเรื่องการปกป้องสถาบัน ไม่ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์หรือสถาบันชาติได้อันได้แก่ผืนแผ่นดิน หรือสถาบันทางด้านศาสนาว่าด้วยคุณธรรมในสังคม ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้ว สังคมเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนอกจากวาทกรรมของนักการเมืองใช่ไหมครับ เราไม่ต้องการ คำพูดหรูๆคำพูดแล้วแสดงเหมือนเข้าใจ เป็นการอธิบายแต่ไม่ทำ เราต้องการคนที่มาทำไม่ใช่คนที่มาพูด เพราะฉะนั้น นะครับเราจึงขอเรียกร้องนะครับให้ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องหรือนักการเมืองจงได้ทำหน้าที่แน่นอนครับพวกเราอาจจะพอใจนะครับว่าเมื่อวานนี้สส ไม่ได้มีการพิจารณารัฐสภาทั้งสสสวและทำให้สภานั้นต้องปิดกลางคัน แต่ผมยังพอใจไม่ถึงกับ 100% ผมพอใจแค่ครึ่งเดียว สิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือสสสวต้องทำหน้าที่ไม่ใช่หนีปัญหา การทำหน้าที่อย่างเมื่อวานเรียกว่าหนีปัญหาครับ การทำหน้าที่ก็คือเข้าไปประชุมเพื่อทำหน้าที่และพูดความจริงว่าอะไรเป็นอะไร ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีไม่เห็นด้วย แจ้งให้ทราบก็ไม่ต้องรับแจ้งบอกว่าไม่เห็นด้วย นั่นคือสิ่งที่เราพึงปรารถนามากกว่า การไม่เข้าสภาเพียงเพื่อให้ทอดเวลานี้ออกไปจะเป็นวันอังคารหรือวันอังคารจะล่มอีกแล้วทอดเวลาออกไปจนรัฐมามันไม่ได้แก้ปัญหามันไม่ได้ยอมรับความจริงว่าอะไรดีหรือไม่ดีเราต้องการความกล้าหาญในการปฏิบัติหน้าที่ของสสและสวมากกว่าก็ขอฝากรูปแบบของการปฏิรูปหรือการเปลี่ยนแปลงหรือออกแบบประเทศไทยนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งระบบการเมืองที่สมบูรณ์แบบกว่าเดิม ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับปรบมือให้กับอาจารย์บวรยสินทรด้วยนะครับ